สวัสดีค่ะ วันนี้ตู่นะคะ ก็มาทำสีผมที่ Phoenix at One ค่ะ Siam Square One ชั้น สาม นะคะ วันนี้จะมาเติมโคนผมนะคะ มันเริ่มขึ้นมาเป็นสีดำๆแล้วนะคะ และหลังจากเติมโคนผมนะคะ ก็จะทำเคราตินสด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของร้านเรานะคะ จะช่วยทำให้ผมเราเนี่ยไม่ชี้ฟู สามารถทำร่วมกับการฟอกสีสีผมได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าผมไม่ชี้ฟูเลย เป็นตัวที่ดีมากๆนะคะ ว่าดีแนะนำใครมีปัญหาเรื่องผมชี้ฟูนะคะ ต้องใช้ตัวนี้เลยค่ะ